สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับขอน้ำปลาหน่อยเวลาเราไปกินข้าวข้างนอกบ้านตามร้านอาหารหรือว่าร้านข้างทางเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังคงจะเคยได้ยินประโยคนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนพูดเองก็ได้แต่สังเกตไหมครับคุณผู้ฟังว่าอาหารถ้ามันไม่เค็มเนี่ยมันจะไม่ค่อยอร่อยอาจจะเป็นเพราะว่าในปัจจุบันอาหารต่างๆจะปรุงรสมาค่อนข้างเค็มนะครับทำให้ลิ้นของเราเนี่ยชินครับแต่มันก็มีผลเสียเหมือนกันนะครับความเค็มเนี่ยรายการของเราวันนี้มีข้อมูลมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังในหัวข้อโซเดียมภัยเงียบที่แฝงในอาหารจานโปรดจะเป็นอย่างไรเราจะมาติดตามพร้อมกันช่วงหน้าครับ
เคยเจ็บเคยเสียใจมาเท่าไร ฉันลืมไปหมดแล้วไม่เคยคิดโกหกเธอฉันพูดความจริง กี่คนที่ทำให้ฉันเสียใจ ฉันลืมไปหมดแล้วฉันเองไม่คิดปิดบัง ปกปิดเธอขอให้เธอจงมั่นใจ เรื่องราวที่หวั่นไหว ไม่ต้องกลัวสิ่งใด จากนี้ไป แค่ฉันลืมตามาพบเธอที่เคยปวดร้าวและมีน้ำตา เท่าไรก็ไม่จำ ไม่สำคัญแค่ฉันลืมตามาพบเธอเหมือนแสงส่องทางที่ดูงดงามเหมือนเป็นคำถามที่คำตอบก็คือเธอ คนเดียวที่เป็นดังลมหายใจ ฉันจำแค่คนนี้ ที่ทำให้ฉันสุขใจ ก็คือเธอขอ ได้โปรดจงมั่นใจ เรื่องราวที่หวั่นไหว ไม่ต้องกลัวสิ่งใด จากนี้ไป แค่ฉันลืมตามาพบเธอที่เคยปวดร้าวและมีน้ำตา เท่าไรก็ไม่จำไม่สำคัญแค่ฉันลืมตามาพบเธอเหมือนแสงส่องทางที่ดูงดงามเหมือนเป็นคำถามที่คำตอบก็คือเธอ ก็เป็นเพราะฉันเลือกจำเรื่องราวที่ดี ไม่เคยโทษความรักแค่รอใครสักคนรอใครสักจนมาได้พบเจอเธอคนนี้ แค่ฉันลืมตามาพบเธอที่เคยปวดร้าวและมีน้ำตา เท่าไรก็ไม่จำไม่สำคัญ แค่ฉันลืมตามาพบเธอเหมือนแสงส่องทางที่ดูงดงามเหมือนเป็นคำถามที่คำตอบก็คือเธอ
นั่นก็อร่อยโน่นก็หอมหอมไม่ว่าจะเป็นหมูปิ้งกับข้าวเหนียวร้อนๆนั่นก็ไส้กรอกทอดน้ำจิ้มรสเด็ดถัดไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปเข้มข้นโอ้โหเลือกกินกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับเวลาเราไปเดินตลาดน่ากินไปซะหมดเลยแต่ใครจะรู้บ้างว่าอาหารหน้าตาน่ากินนั้นแฝงไปด้วยอะไรบ้างพอคิดแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเรามาเรียนรู้ข้อมูลเรื่องโซเดียมเพิ่มเติมพร้อมกันดีกว่าครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
บรรดาอาหารละลานตาสีสันและก็กลิ่นเนี่ยชวนให้กระเพาะน้อยๆส่งเสียงร้องจอกๆช่างเย้ายวนให้สองเท้าเนี่ยก้าวเข้าไปยืนเลือกท่ามกลางผู้คนที่เดินขวักไขว่นะครับเชื่อว่าหลายคนที่เลือกบริโภคแบบนี้เนี่ยมันง่ายต่อการจับจ่ายแล้วก็ราคาก็น่าคบหานะครับแต่น้อยคนนักครับที่จะฉุกคิดว่าสิ่งที่เลือกทานเข้าไปบ่อยๆนั้นมีอะไรที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราบ้างนอกจากสารอาหารอย่างคาร์โบไฮเดรตไขมันที่เราต่างระแวงว่ากินมากไปจะทำให้เป็นนั่นเป็นนี่หรือเปล่าแต่ยังมีโซเดียมอีกตัวหนึ่งนะครับที่แฝงอยู่ในอาหารจานโปรดที่เราแทบจะนึกไม่ถึงมันเลยทีเดียวโซเดียมครับมีอยู่ในอาหารที่มีรสเค็มทุกชนิดแล้วก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของเกลือโซเดียมมีประโยชน์ต่อระบบการทำงานของร่างกายของเราหลายอย่างนะครับเช่นช่วยปรับสมดุลของเหลวแล้วก็เกลือแร่ในร่างกายช่วยให้การส่งกระแสไฟฟ้าไปตามเส้นประสาททำงานได้เป็นปกตินะครับแล้วก็ช่วยการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็ช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจนะครับแต่ในทางกลับกันครับหากกินอาหารที่มีโซเดียมมากเกินไปโซเดียมก็จะกลายเป็นภัยทำลายสุขภาพได้เช่นกันนะครับถ้ารับโซเดียมมากเกินไปเสี่ยงอะไรบ้างหากกินเค็มมากไปบ่อยๆเนี่ยนะครับก็จะเกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมามากมายเช่นโรคความดันโลหิตสูงนะครับซึ่งปัจจุบันคนไทยเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง10ล้านคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งนับเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรโดยปกติร่างกายจะขับโซเดียมออกมาทางไตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้รับมากเกินไปขับออกไปไม่หมดเนี่ยไตก็ทำงานหนักนะครับทำให้ขับโซเดียมได้น้อยลงจนนำไปสู่ความดันโลหิตสูงถาวรนะครับซึ่งเป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับโรคที่2ที่มีความเสี่ยงคือไตวายเรื้อรังนะครับเมื่อความดันโลหิตสูงก็ส่งผลต่ออวัยวะอื่นๆนะครับโดยเฉพาะไตซึ่งปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคไต7ล้านคนนะครับแล้วก็ไตวายเรื้อรังเนี่ยต้องไปล้างไตสัปดาห์ละ3ครั้งนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาก็สูงไม่แพ้ตัวเลขสถิติเลยทีเดียวหรือว่าบางรายอาจจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนไตใหม่นั่นเองนะครับรวมถึงหัวใจวายแล้วก็หัวใจขาดเลือดด้วยซึ่งคนไทยในปัจจุบันป่วยเป็นโรคหัวใจ 750,000 คนนะครับแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต 500,000 คนซึ่งเมื่อความดันโลหิตสูงทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโรคกระดูกพรุนนะครับโรคมะเร็งกระเพาะอาหารแล้วก็โรคหอบหืดที่หลายคนนึกไม่ถึงว่าจะเกี่ยวข้องกับการบริโภคโซเดียมที่มากเกินไปนะครับแต่แท้จริงแล้วกระทบต่อสุขภาพแทบทั้งนั้นเลยโอ้โหฟังข้อมูลนี้แล้วหลายๆคนคงอยากจะลดการทานเค็มลงแน่ๆเลยนะครับเราจะกลับมาฟังข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ผมมีบทเพลงมาฝากคุณฟังในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
ก่อนนี้ ฝันจะเป็นอย่างไร และตอนนี้ความฝันเธอเป็นอย่างไร จะทำตามที่เชื่อกันมา ฟ้าบัญชาให้ชีวิตก้าวไป หรือจะทำเพื่อฝันเธอเองสุดท้ายจะเลือกทางใด กี่เช้าที่ต้องลืมตากับคำถามว่าเราหลงลืมความฝันหรือเปล่าวิ่งไล่ตามหรือคุกเข่าในวันนี้เราทำอะไร ความฝันยังร้องเรียกเราอยู่ตรงนั้นปลุกใจให้มันลุกยืนขึ้นใหม่ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่เอาชนะมันได้ด้วยใจ เท่านั้น ก่อนนี้ ฝันจะเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้ ความฝันต้องเป็นอย่างใจ เราอาจจะต้องแลกมันมาด้วยช่วงเวลาที่ท้าทายจิตใจ หรืออาจจะต้องล้มบางที มีแผลมีรอยรอบกาย กี่เช้าที่ต้องลืมตากับคำถามว่าเราหลงลืมความฝันหรือเปล่าวิ่งไล่ตามหรือคุกเข่าในวันนี้เราทำอะไร ความฝันยังร้องเรียกเราอยู่ตรงนั้นปลุกใจให้มันลุกยืนขึ้นใหม่ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่เอาชนะมันได้ด้วยใจ จะร้อนจะหนาวฝันยังรอเราก้าวไปคว้ามา ใจไม่ท้อต่อความอ่อนล้า สักวันต้องเจอ กี่เช้าที่ต้องลืมตา กับคำถามเราลองเลียความฝันรีบตามวิ่งไล่ตามเรียกคุกเข่าในวันนี้เราทำอะไร ความฝันยังร้องเรียกเราอยู่ตรงนั้นปลุกใจให้มันลุกยืนขึ้นใหม่ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่เอาชนะมันได้ด้วยใจ เท่านั้น
ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับแต่ล้มแล้วไม่ยอมลุกหรือว่ายอมแพ้น่าอายกว่านะครับขอให้บทเพลงเสียงของความฝันบทเพลงจากวง Infamous เพลงนี้ส่งมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้ของเราและสื่อมวลชนเสียงสันติและองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวที่น่าสนใจของเรากันต่อดีกว่านะครับถึงวิธีในการลดการกินเค็มเพื่อสุขภาพที่ดีของเรากันนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสส.เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับเครือข่ายลดบริโภคเค็มนะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนรณรงค์แล้วก็ขับเคลื่อนลดการกินเค็มนะครับเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพดีโดยมีแนวทางในการปรับลดปริมาณโซเดียมในอาหารหรือว่าในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งจากโครงการวิจัยการศึกษาปริมาณโซเดียมและโซเดียมคลอไรด์ในอาหารบาทวิถีหรือว่าสตรีทฟู้ดเนี่ยนะครับที่ขายตามข้างทางเนี่ยที่จำหน่ายในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็จัดทำโดยดร.เนตรนภิษวัฒนสุชาตินะครับเป็นนักวิจัยเชี่ยวชาญสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บอกว่าการวิจัยครั้งนี้เนี่ยเก็บจากตัวอย่างที่คนนิยมซื้อนะครับเช่นตลาดชุมชนที่สาธารณะนะครับทั้งหมด221 ตัวอย่างด้วยกันโดยพบว่าอาหารที่สำรวจส่วนใหญ่เนี่ยมีปริมาณโซเดียมต่อน้ำหนักหน่วยขายเป็นถุงหรือกล่องในระดับเสี่ยงต่อสุขภาพนะครับโดยแนะนำว่าการเลือกซื้ออาหารนั้นควรเลือกดูจากร้านที่ซื้อเพื่อความมั่นใจว่าทำอาหารสุขภาพไม่ใส่ผงชูรสผงปรุงรสมากเกินไปนะครับส่วนน้ำต่างๆก็อย่ารับประทานให้หมดนะครับทานเพียงครึ่งเดียวก็จะทำให้โซเดียมลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนอกจากนี้จากการวิจัยยังมีข้อเสนอแนะจากการลดโซเดียมจากการรับประทานอาหารสตรีทฟู้ดดังนี้นะครับ 1 คือลดความถี่ในการกินอาหารประเภทกับข้าวที่มีการใส่ส่วนผสม เช่นไตปลาปลาร้าพริกแกงแล้วก็กะปิลดลงนะครับลดการกินน้ำปรุงส้มตำน้ำยำหรือว่าพร่าต่างๆในอาหารรสแซ่บเนี่ยก็จะช่วยลดโซเดียมลงไปได้นะครับลดการกินน้ำแกงทั้งชนิดที่ใส่กะทิแล้วก็ไม่ใส่กะทินะครับรวมถึงในอาหารประเภทกับข้าวรวมทั้งน้ำต้มยำต้มโคล้งนี้ด้วยนะครับเหมือนที่บอกไว้ว่ากินครึ่งเดียวก็พอลดการกินน้ำซุปด้วยนะครับในอาหารจานเดียวกลุ่มก๋วยเตี๋ยวบะหมี่สุกี้แล้วก็อื่นๆเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะครับรวมถึงลดการกินน้ำจิ้มของอาหารที่มีน้ำจิ้มทุกประเภทเลยนะครับลดการกินอาหารว่างประเภทอาหารแปรรูปได้แก่ไส้กรอกหมูยอลูกชิ้นเพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยเติมโซเดียมมาแล้วนะครับไม่ควรปรุงเครื่องปรุงเพิ่มนะครับเช่นเกลือน้ำปลาซีอิ๊วแล้วก็ซอสต่างๆบนโต๊ะอาหารถ้าไม่จำเป็นนะครับก็เรียกว่าเพื่อให้ลิ้นของเราชินนั่นเองนะครับควรเลือกซื้ออาหารสตรีทฟู้ดจากร้านที่มั่นใจได้ว่าไม่ใส่ผงชูรสนะครับหรือว่าผงปรุงรสไม่ว่าจะเป็นก้อนหรือว่าจะเป็นผงนะครับรวมถึงทางที่ดีเราก็สามารถบอกคนขายได้ว่าไม่ใส่ผงชูรสนะอะไรอย่างนี้นะครับรวมถึงเลือกซื้ออาหารสตรีทฟู้ดจากร้านที่เน้นขายอาหารเพื่อสุขภาพเช่นเลือกใช้วัตถุดิบส่วนผสมที่มีคุณภาพนะครับปรุงอาหารได้รสชาติที่พอดีไม่หวานมันเค็มจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ผงปรุงแต่งรสชาติใดๆนั่นเองนะครับมันอาจจะไม่อร่อยติดลิ้นเท่าไหร่แต่ว่าได้สุขภาพที่ดีกลับมาก็เป็นการดีกว่าจริงไหมครับคุณผู้ฟังอย่างไรก็ตามองค์การอนามัยโลกนะครับแนะนำให้บริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมเนี่ยไม่เกินวันละ5กรัมหรือว่า1ช้อนชานะครับผู้ใหญ่ไม่ควรกินโซเดียมเกิน 2,000 มิลลิกรัมในขณะเดียวกันเด็กก็ไม่ควรเกิน 1,900 มิลลิกรัมนะครับซึ่งคนไทยได้รับโซเดียมจากเครื่องปรุงรสเนี่ย 80% จากอาหารแปรรูปแล้วก็อาหารสำเร็จรูปนะครับแล้วก็ 19% แล้วก็อาหารตามธรรมชาติเนี่ยได้โซเดียมเพียงแค่ 1% เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเราลดเครื่องปรุงรสลงได้ 80% เนี่ยร่างกายของเราก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เราก็ได้คำตอบไปแล้วนะครับว่าเราควรจะเลือกกินอย่างไรถึงจะปลอดภัยต่อสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากโครงการวิจัยการศึกษาปริมาณโซเดียมและโซเดียมคลอไรด์ในอาหารบาทวิถีสตรีทฟู้ดที่จำหน่ายในเขตกรุงเทพมหานครและโซเดียมปีศาจร้ายทำลายสุขภาพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
อยู่บนโลกใบเก่า จมกับความปวดร้าวคืนและวัน ยังจดจำไม่ลบเลือน ยังคงค้างคาแบกเอาไว้ทุกสิ่ ใจยังคงอ่อนล้าคำสัญญา คำหลอกลวง ที่แล้วมา ยังกอดเอาไว้แม้ไม่ช่วยอะไร ความจริงไม่เคยตรงกับใจ เฝ้าบอกตัวเองว่าต้องเรียนรู้ไป สุดท้ายถึงวันต้องปล่อยมือต่อให้รู้ว่ามันยากแค่ไหน ยังคงมีรักให้เธอเหมือนเดิมแต่จะ รักเธอด้วยความเข้าใจ หากมันเหลือเพียงความผูกพัน แม้จะไม่เป็นอย่างฝัน ไม่เป็นไร หนักก็เพราะยังเก็บ เจ็บก็เพราะยังคิด มีทุกข์ใจ มีสุขใจ เตือนหัวใจ ต่างต้องพบเจอ ความจริงไม่เคยตรงกับใจ เฝ้าบอกตัวเองว่าต้องเรียนรู้ไป สุดท้ายถึงวันต้องปล่อยมือ ต่อให้รู้ว่ามันยากแค่ไหน ยังคงมีรักให้เธอเหมือนเดิมแต่จะ รักเธอด้วยความเข้าใจ หากมันเหลือเพียงความผูกพัน แม้จะไม่เป็นอย่างฝัน ยังคงมีรักให้เธอเหมือนเดิมแต่จะ รักเธอด้วยความเข้าใจ ให้มันเป็นเพียงความผูกพัน แม้จะไม่เป็นอย่างฝัน ยังคงมีรักให้เธอเหมือนเดิมฉันจะ รักเธอด้วยความเข้าใจ หาก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการมีหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเพียงแค่คุณฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่อีเมล vop@voiceofpeace.org และทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับที่หมายเลข053 242 654และช่องทาง LINE Official Account นะครับที่ @voiceofpeace ก็อย่าลืมแอดมาเป็นเพื่อนกับเราเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลงที่จะช่วยให้รอดไม่ได้หรือพระกันตึงซึ่งจะไม่ทรงได้ยินในพระคริสตธรรมคัมภีร์บันทึกข้อความของพระเจ้าซึ่งเป็นพระสัญญาของพระองค์แก่เราว่าพระองค์ทรงช่วยเราได้และทรงได้ยินทุกคำอธิษฐานของเรานะครับฝากทุกอย่างไว้กับพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำเราให้ผ่านทุกๆปัญหาและก็ทุกๆเหตุการณ์ไปได้นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระ คุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ